หาเงินได้นะคะ ไม่เท่ากับว่าใช้เงินเป็นนะคะ ใช้เงินเป็น ไม่เท่ากับเก็บเงินเป็นนะคะ ต่อให้คุณแบบว่า ลงทุนอะไรไม่เป็นเลย นะ แค่รู้จักออมเงินน่ะ ก็ ทำให้เป็นเงินก้อนโตได้นะคะ แต่ถ้าคุณมีความรู้เกี่ยวกับการเงินการลงทุนอย่างเป็นระบบด้วยเนี่ย ก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ข้าเจ้าเนี่ยโชคดีคือข้าเจ้ามาอยู่ในอาชีพ เอ เอ ประกันชีวิตค่ะ แล้วมาเรียนเรื่องวางแผนการเงินนะคะ ก็ทำให้เข้าใจวิธีการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ ก็รู้สึกโอ้ยโชคดีมากค่ะ ทำให้เราสามารถวางแผนการเงินให้ตัวเองอย่าง ดี แล้วก็บรรลุเป้าหมายตามที่ตัวเองต้องการนะคะ คือไม่ได้แบบว่า รวย ไม่ได้แบบว่ามีเงินแบบเยอะแยะมากมายอะไรนะคะ ตายไปก็ไม่เหลือเงินให้ใครหรอกนะคะ ก็คงอาจจะเหมือนไอน์สไตน์อะ ตายไปเหลือเงินแค่ ห้าหกหมื่นเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงที่ไอน์สไตน์มีชีวิตอยู่ ไอน์สไตน์มีเงินจ้างเชฟแบบเก่งๆมาทำอาหารให้ ไอน์สไตน์มีเวลาว่ายน้ำ มีเวลานั่งอ่าง มีเวลาชิล ได้ใช้ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วไอน์สไตน์เป็นคนที่รู้เรื่องอัตราดอกเบี้ยทบต้น รู้เรื่องการเงินอย่างดี แต่ไอน์สไตน์ก็ ไม่ได้แบบว่า วิ่งหาเงินมากมายแบบนั้นนะคะ ไอน์สไตน์ก็เป็นคนแบบว่า รู้เรื่อง สมดุลการใช้ชีวิต แล้วก็ เป็นแบบเหมือนนักวางแผนการเงินอะที่แบบเออฉันมีเงินจนตายแน่นอนละ สบายใจละอะไรประมาณเนี้ยเหมือนข้าเจ้าอะข้าเจ้าเรียนวางแผนการเงินไง เราก็รู้ว่าเออเรามีเครื่องผลิตเงิน ก็คือมีสติปัญญาที่ผลิตเงินได้ตลอดชีวิต แล้วเราก็มีการวางแผนเรื่องประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงนะคะ แล้วก็มีการวางแผนเงินออมผ่านระบบประกัน อืม อย่างข้าเจ้าเนี่ยไม่ได้มีใครที่จะต้องมีทรัพย์สมบัติมีมรดกให้ข้าเจ้าก็เน้นทุนประกันชีวิตน้อยๆ เงินออมเยอะๆ ซึ่งเรามีสินค้าให้เลือกหลายตัวเนาะ หลายตัวเลย วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการที่ทำให้เพื่อนๆรวยเพิ่มนะคะ อย่างเช่น รองเท้าค่ะ รองเท้าคู่นี้นะคะ ข้าเจ้าก็ใช้มาน่าจะ เกินสิบปีค่ะ เกินสิบปีแล้ว อาจจะ สิบสาม สิบสี่ หรือ สิบห้า ปีแล้วนะคะ คือเวลาซื้ออะเราก็จะซื้อรองเท้าที่มีคุณภาพดี อันนี้ของคนไทยนะคะ รองเท้าของคนไทย รองเท้าสุขภาพ เอ่อ ชื่อแอม แอนทิส แอนทิสอะไรไม่รู้อะคือเราก็ซื้อตามงานแฟร์ต่างๆของเครือสหพัฒน์อะเขาจะมีจัดงานแฟร์ลดราคาทุกปีนะคะจากคู่ละพันสองพันก็อาจจะเหลือเจ็ดแปดร้อยแปดเก้าร้อยอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราก็หารองเท้าที่แบบว่าคู่กับเท้าตัวเองยากด้วยเนื่องจากเท้าเล็กมากนะคะ เนี่ยใช้มาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยดูสิคะ ส้นเส้นก็ยังดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่ากาวมันหลุดก็ไปซื้อกาวจากร้าน ดี ไอ วาย ค่ะ ราคาไม่ถึงร้อยนะคะห้าหกสิบบาทนี่แหละ ก็มาทาเนี่ยค่ะ ทาแน่นมากเลยค่ะทาแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะเนี่ย มันก็ช่วยให้เราแบบว่าใช้งานต่อได้อีกน่าจะเกินสิบปีนะคะดูท่าทางคือหนังเหนิงนี่ไม่ได้สึกไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เป็นคนหารองเท้าไซส์ตัวเองยากถ้าสมมติว่าส้นอะไรสึกข้าเจ้าก็คงจะต้องไปแบบให้ร้านเขาทำส้นให้อีกเพราะว่า มันหารองเท้ายากไง ก็ต้องใส่ไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ต้องไปเราก็ประหยัดเงินแล้วเนี่ยคู่หนึ่งแปดเก้าร้อยเนาะจากราคาหลายพันอะนะแล้วเราใช้มาตั้งสิบกว่าปีอะมันเหมือนได้ใช้รองเท้าฟรีนะคะบางครั้งอะ พวกรองเท้าเนี่ยอย่าเห็นแก่ของ ถูก อย่าเห็นว่ามันแพงแต่เราต้องซื้อที่มีคุณภาพแล้วไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ตามห้างหรืออะไรเนี่ยมันเป็นของคนไทยที่ผลิตก็เยอะแยะนะรองเท้าพวกสุขภาพนี่เห็นไหมคะสิบกว่าปีค่ะหนังไม่เสียเลยนะคะมันก็อาจจะค้ำๆบ้างแต่มันก็ดูคลาสสิกอะดูโบราณอะดูมีเสน่ห์อะกับความ เก๋าของอายุการใช้งานนะคะ